ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้ Home of Know จะมีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ปลุกความเท่ให้บ้าน เปลี่ยนผนังธรรมดาด้วยลวดลายที่น่ามอง หากเอ่ยถึงงานออกแบบงานตกแต่งเจ้าของบ้านส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับงานภายนอก ให้ตัวบ้านสวยงามสง่างาม ใครผ่านไปผ่านมาต้องสะดุดตามอง หากพิจารณากันดีๆแล้ว ผู้พักอาศัยเองได้เห็นความสวยงามภายนอก แค่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้น ระยะส่วนใหญ่คือการอยู่อาศัยภายในบ้าน การตกแต่งบ้านจึงสำคัญทั้งภายในและภายนอก แต่หากห่วงเรื่องงบประมาณที่บานปลายความจริงแล้ว ก็ตกแต่งไม่จำเป็นต้องทำทุกมุมหรือทั้งหลังก็ได้ค่ะ เพียงเลือกห้องใดห้องหนึ่งหรือมุมใดมุมหนึ่งที่ชื่นชอบที่เหมาะสม ก็สามารถสร้างบรรยากาศให้บ้านของเราน่าอยู่ได้ยิ่งขึ้นค่ะ เนื้อหานี้พาไปชมแนวทางการตกแต่งผนังบ้านที่สามารถมาประยุกต์ใช้งานได้ทั้งภายนอกและภายใน เป็นวิธีการที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้บ้านของเราดูเท่ได้ภายในวันเดียวค่ะ แบบที่หนึ่งก่ออิฐโชว์แนว ลืมวิธีการเก็บงานผนังด้วยการฉาบทับกลมแนวผนังอิฐไปก่อน นาทีนี้ต้องเพิ่มเสน่ห์ด้วยการโชว์วัสดุก่อสร้างแบบ Inside Out ให้ก่ออิฐที่เคยถูกปิดบัง ได้เปิดเผยตัวตนที่ชัดเจนออกมา ในแบบอิฐเปลือยโชว์แนวไม่ฉาบทับ ซึ่งสามารถปรับใช้ให้เข้ากับบ้านหลากหลายสไตล์ ทั้งกลิ่นอายแบบลอฟต์หรือผนังอิฐทาสีขาวที่เติมความอบอุ่นขึ้นในแบบมินิมอลสไตล์และสแกนดิเนเวียค่ะ ต่อไปตกแต่งด้วยแผ่นซีเมนต์บอร์ด ผนังคอนกรีตเปลือยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เกิดการก่อสร้างด้วยวิธีคอนกรีตหล่อ โดยผนังคอนกรีตจะทำหน้าที่เป็นผนังรับน้ำหนัก และรูปแบบการก่อสร้างด้วยผนังหล่อในที่มีต้นทุนที่สูง รูปแบบการก่อสร้างกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย จึงเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูน การทำผนังคอนกรีตจึงเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ยากค่ะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ เพราะปัจจุบันนี้มีแผ่นซีเมนต์บอร์ดสำหรับงานตกแต่งผนังโดยเฉพาะ ที่ให้ลวดลายและและผิวที่สัมผัสเหมือนผนังคอนกรีตจริงๆมาก สามารถติดตั้งบนผนังด้วยโครงข้าวได้อย่างสวยงาม รับทั้งงานภายในและภายนอกค่ะ ข้อต่อไปกุผนังด้วยงานไม้ งานไม้กับการตกแต่งผนังบ้าน เป็นสิ่งที่คู่ควรมานานนับทศวรรษสำหรับคนที่ชื่นชอบเอกลักษณ์ของลายไม้ และต้องการใส่ความรู้สึก ความอบอุ่น ความผ่อนคลาย แต่ต้องการนำเสนอแนวทางการตกแต่งที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทำได้ไม่ยาก เลือกผนังด้านใดด้านหนึ่ง หรือจุดที่เหมาะสมมาตกแต่งด้วยไม้ระแนง ที่ตัดเป็นท่อนเล็กๆ เว้นร่องให้เกิดมีมิติ สร้างความรู้สึกแปลกใหม่ให้กับบ้าน และยังเข้ากันได้ดีอีกด้วยค่ะ และสามารถทำได้หลากหลายสไตล์ ปัจจุบันทางผู้ผลิตได้เอาใจนักแต่งบ้าน ผลิตแผ่นไม้เทียม แบบเซาะร่องสำหรับการกุผนังโดยเฉพาะ มีลวดลายที่หลากหลาย ช่วยให้งานตกแต่งบ้านดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้าย ฉาบสีปูนลอฟหรือปูนขัดมัน ปิดท้ายด้วยกันด้วยผนังฉาบปูนขัดมัน ปิดท้ายกันด้วยผนังฉาบปูนขัดมัน เป็นวิธีตกแต่งผนังสุดคลาสสิกที่ได้รับความนิยมมายาวนาน โดยอดีตการฉาบปูนผนังขัดมัน ช่างจะใช้ผงปูนซีเมนต์มาฉาบขัดมัน แต่วิธีดังกล่าวมีข้อจำกัดเรื่องงานช่าง หาช่างที่ชำนาญการได้ยาก มักส่งผลให้ผนังแตกลายงา ปัจจุบันผู้ผลิตคิดค้นสีฉาบปูนลอฟสำเร็จรูปที่ผสมเสร็จมาแล้ว ให้ลวดลายเดียวกับผนังปูนขัดมัน แต่มีเฉดสีให้เลือกหลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะชอบเฉดสีเข้มหรืออ่อนมากน้อยแค่ไหน ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาให้การฉาบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หากพื้นที่งานไม่เยอะ เจ้าของบ้านก็สามารถซื้อมาฉาบได้ด้วยตัวเอง หมดปัญหาแตกลายงาภายหลังค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบไอเดียที่ Home of Know มานำเสนอในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Home of Know ด้วยนะคะ